มีสาวคุยแล้ว
ข่าวอะไรเหรอครับ
แน่แบบนี้ขอบคุณจริงๆเลยนะครับแต่งหน้าโดยเครื่องสำอางยูสตาร์เครื่องสำอาง
มีสาวคุยแล้วความว่าเหมือนเรามีสาวคุยแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้บอกผมไม่ได้พูดนะใครพูดอ่ะ
ระดับซุปเปอร์สตาร์ครับ
จริงๆมีคุยไหมคะช่วงนี้
คือผมไม่ได้คุยแบบว่าเออเราเป็นแฟนหรืออะไรนะครับเราก็มีเป็นพี่เป็นน้องอะไรอย่างเงี้ย
ก็แมกกาซีน
อ่าไม่ไม่ไม่ได้มีคุยแบบนั้นครับผม
ผม
ก็แสดงว่าแบบมีคุยคุยคุยบ้างเป็นป้องกันอะไรอย่างงี้
รางวัลต่อไปกันดีกว่า
เป็นเพื่อนมีแต่เพื่อนครับผม
รางวัลต่อไปรางวัลที่ไหนนะจะไปดูซิ
จริงๆกลัวคนจะมองว่าแบบว่าแบบหยอดไปเรื่อยอะไรอย่างงี้ไหมคะ
โอ้โหเราประกาศไปเป็นสิบรางวัลแล้วนะ
คือก็ก็กลัวเหมือนกันนะแต่อย่างที่ผมไม่เคยเคยบอกไปแล้วว่าผมเป็นคนแบบ
ต่อมา รางวัลนักแสดงดาวรุ่งหญิงมาแรงแห่งปี
คือเลือกมากด้วยนะครับแล้วก็แบบอยากจะเจอคนที่มันใช่จริงๆแล้วค่อยแล้วค่อยเปิดค่อยแบบค่อยคุยจริงๆเพราะว่า
รางวัลนักแสดงดาวรุ่งหญิงมาแรงแห่งปีเป็นรางวัลนักแสดงที่มากด้วยความสามารถสร้างกระแสมีนิยมเป็นอย่างมากจากละคร
ไม่อยากจะแบบคบเลิกเลิกอะไรอย่างเงี้ย ครับ ก็ ส่วนใหญ่ผมเจอแต่คนคนนอกว่งการนะฮะในวงการก็มีแต่พวกที่เจอเจอในกองละครอย่างเดียว
นี และแน่นอนนะครับคนที่เข้าชิง ในรางวัลนัก
ครับ
มันมันมีผลกระทบอะไรไหมคะกับการที่เหมือนแบบว่าเออเราคุยไปก่อนแต่ยังไม่ได้แบบเลือกที่จะศึกษาใคร
แสดงดาวรุ่งหญิง มาแรงแห่งปีนี่
ไม่ครับเพราะว่าเราคุยกับเพื่อนครับเราเราชัดเจนว่าเราเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยผมผมไม่ได้ไปให้ให้ความหวังหรืออะไรใคร
เราได้รายชื่อมาเรียบร้อยเลยนะครับ ได้ แก่
กลัวแบบเขาเข้าใจผิดแล้วก็แบบคิดไปเองอะไรว่าแบบคุยกับ
นักแสดง
ผมว่าผมเป็นคนชัดเจนนะ
ดาวรุ่งหญิง
ชัดเจนครับ
มาแรงแห่งปี
แต่แต่แต่ก็แบบก็ก็ยังก็มั่นใจเอ้ย
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ แมท
ก็คือยอมรับว่าแบบเอ้ยเราเลือกเยอะ
ยอมรับว่าเป็นคนเลือกเยอะเลือกเยอะครับผมใช่
รับแทนน้องแม็กซ์ด้วย
<laughs>
คือเป็นคนสเปคสูงหรือว่าไงคะ
นะคะเรียนเชิญ
คือไม่ใช่เป็นสเปคสูงแต่ว่าแบบ ขอคนที่มันใช่คนที่มันคุยกันรู้เรื่องจริงๆอะครับ
จริงๆกลัวแบบว่าอายุอายุเราเป็นวัยรุ่นแล้วเราแบบหายากอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยผมยี่สิบเจ็ดเองไม่เยอะอะไรผู้ชายแก่ช้าไม่เป็นไรหรอกมั้ง
อยากได้ตั้งไว้ไหมพี่ว่าแบบอยากจะมีแฟนอายุเท่าไหร่
คือไม่ได้บอกว่าต้องอายุเท่าไหร่อะครับคือเราก็ถ้าถ้ามันเจอถ้ามันใช่ถ้ามันเจอคนที่ใช่มันมันก็คงมันก็คงใช่มันก็คงไปคุยกับเขาอะครับ
อย่างคนที่อย่างคนที่คุยอยู่มีแบบ
บอกว่าขอบคุณมากครับ
ไม่ได้คุยกับใครแบบนั้นนะครับ
โอ
ครับผม
ไม่มีใครเข้าวิน
ครั้บผม
เดี๋ยวคุณพี่ดีกว่าเนาะโอ้
โสดมาโสดมานานเท่าไหร่แล้วคะโสดค่ะ
ก็โสดมา
แม่นะ
ไม่รู้ว่าไม่ได้นับเลยมานานพอสมควร
นะฮะก็ถือว่า ติดตามดูได้ชมผลงานนะฮะน้องพิธีเขาสุดยอดมากทีเดียวเหมือนกันนะครับ
นานอะสามสี่ปี ฮะ
เหงา
เอาต่อมา
ไม่ไม่เหงาไม่เหงาครับคือ
รางวัลนักแสดงดาวรุ่งชายมาแรงแห่งปีค่ะพี่ต้น
เป็นคนมี งานมีผมมีงานชนตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
มาเลยฮะ
แล้วก็แบบ
แน่นอนครับ
มีมีเป้าเป้าหมายในชีวิตด้วยที่อยากทำอะไรอย่างเงี้ยแบบธุรกิจหรือว่างานเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับ
รางวัลนักแสดงชายดาวรุ่งมาแรงแห่งปีเป็นนักแสดงที่มากด้วยความสามารถสร้างกระแสมี
ก็คือเราก็อยู่กับงานของเราก่อน